สวัสดีครับ สำหรับกล้าไผ่ข้าวหลามกาบแดงที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ชุดนี้จำนวน 24 ต้นนะครับ จะทำการแพ็คจัดส่งไปที่ ตำบลหนองคู อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทางคุณพี่อุดม ได้ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ทางโทรศัพท์ อยากได้กล้าพันธุ์ไผ่ไปปลูก เนื่องจากว่าในพื้นที่ครับในปีนี้ฝนเริ่ม จะตกลงมาแล้วนะครับ สำหรับปีนี้ ฝนน่าจะดีกว่าหลายๆ ปีที่ผ่านมานะครับ กล้าพันธุ์ไผ่ของทางสวนนะครับ ไผ่ข้าวหลามกาบแดงเนี่ย ปกติใน1ถุงนะครับ มันจะมีหลายต้น แต่ว่าเวลาเราเรียกกันก็คือเราขายกันเป็น1ต้นนะครับ จริงๆก็คือ1ถุง 1ถุงดำนะครับ เพื่อนๆที่สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0910515839 เพื่อนๆนำเบอร์โทรค้นหาในช่องเพื่อนๆได้เลย